วันนี้ผมจะมา พูดเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อม หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าโรค osteoarthritis นะครับหรือที่หมอเรียกว่าโรค OA โรคเข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากการว่าหนึ่งเกิดจากว่าพอเราเริ่มเข้าสู่วัยสูงอายุขึ้นนะครับกระดูกอ่อนมันก็จะสึกหรอแล้วทำให้กระดูกเนี่ยตรงข้อเข่ามันชนกันนะครับแล้วก็ทำให้เนี่ยมันเกิดการปวดอักเสบอันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เกิดจากในชีวิตประจำวันนะครับอย่างผู้หญิงบางคนเนี่ยใส่ส้นสูงที่สูงหลายๆนิ้วเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาของข้อเข่าเสื่อมได้นะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้ร่างกายแบบปล่อยให้อ้วนมากน้ำหนักตัวก็จะสูงพอน้ำหนักตัวสูงเนี่ยก็ทำให้ขาของเราเนี่ยไม่สามารถรับได้ก็ทำให้เนี่ยไอ้กระดูกตรงข้อเข่าเนี่ยเนื่องจากส่วนข้างบนมันน้ำหนักมากพอน้ำหนักมันมากเนี่ยก็เลยทำให้ข้อเข่าตรงนี้มันต้องรับน้ำหนักจากน้ำหนักตัวที่เกินมากก็เกิดทำให้เกิดการอักเสบของข้อเข่าได้อีกด้วยนะครับอีกอันต่อมาซึ่งเกิดกันทั่วๆไปก็คือในหมู่นักกีฬานะครับโดยเฉพาะกีฬาที่ต้องใช้แรงปะทะหรือกีฬาที่ต้องใช้การวิ่งหรือการกระโดดที่ค่อนข้างแรงเช่นการตีเทนนิสการตีแบดมินตันนะครับหรือกีฬาวิ่งที่เกิดจากการกระแทกแรงๆวันนี้สิ่งต่างๆนี้ก็นำมาสู่การที่มันจะเกิดข้อเข่าเสื่อมนะครับคนเราพอเกิดข้อเข่าเสื่อมขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเกิดเราไปทำใช้ เอ็กซเรย์ดูนะครับหรือเราจะเห็นว่าในวัยของคนที่ข้อเข่าปกติเนี่ยความห่างของระหว่างข้อของกระดูกข้อเข่าเนี่ยนะครับมันจะห่างกันแบบปกติคือจะเท่ากัน แล้วก็ถ้าเกิดเราดูในแนวตัดขวางเนี่ยไอ้ตรงกระดูกอ่อนที่อยู่เรียกว่า cartilage เข้ามาเนี่ยเนื้อกระดูกจะสวยจะสีขาวขาวนวลอยู่นะครับแต่พอมันเริ่มเกิดความเสื่อมหรือเกิดความอักเสบตรงนี้ไอ้เนื้อกระดูกขาวๆข้างในเนี่ยสีก็จะขุ่นขึ้นแล้วก็ความห่างของระหว่างช่องกระดูกเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เริ่มไม่เท่ากันนะครับจากนั้นเป็นต้นมาถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปหนักๆขึ้นจนกระทั่งไอ้พวก cartilage มันสึกหรอไปหมดแล้วเนี่ยกระดูกก็จะชนเข้าหากันนี่คือปัญหาที่บอกว่าคนเราพออายุมากขึ้นเนี่ยดูเหมือนเตี้ยลงเนื่องจากว่าไอ้ตรงกระดูกอ่อนตรงนี้มันสึกหมดแล้วมันชนเข้าหากันเมื่อเราชนเข้าหากันสิ่งที่ตามมาก็เกิดทำให้เกิดการปวดอักเสบนะครับพอเราปวดเกิดการปวดอักเสบนะครับร่างกายก็จะหลั่งสารออกมาก็เรียกสารพวกกลุ่มไซโตไคน์นะครับเช่น interleukin 1นะครับแล้วก็ TNF alpha นะครับหรือว่าพวกเอนไซม์ matrix metalloproteinase MMP นะครับแล้วก็บางทีก็อาจจะเกิดอนุมูลอิสระไอ้พวกกลุ่มของไนตริกออกไซด์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดหนักกว่านั้นขึ้นมาอีกก็จะเกิด bioactive lipid พวกไขมันบางตัวมาเช่นพวก COX-2 นะครับไอ้ตรงเนี้ยเราก็ต้องกินยาพวกมาต้านการอักเสบมันลงไปนะครับซึ่งไอ้ยาเหล่านี้ที่เราเห็นแล้วนะครับว่าทุกวันนี้การรักษาเนี่ยก็เราก็มักจะใช้พวกกลุ่มยาที่เรียกว่า NSAID พวกกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับหรือบางทีก็ต้องอาจต้องฉีดพวกคอร์ติโคสเตียรอยด์ลงไปอย่างจุดอักเสบซึ่งการฉีดเนี่ยก็มีข้อจำกัดว่าฉีดได้ไม่ควรเกินหลายครั้งนะครับแล้วก็บางทีอาจจะต้องใช้วิธีของการที่เรียกว่าทำกายภาพบำบัดช่วยหรือบางทีด้วยการผ่าตัดนี่คือการรักษาหรืออาจจะใช้วิธีของการฝังเข็มหรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะฮะนี่คือการรักษาซึ่งในโลกนี้ก็นำมาสู่เนี่ย การมีชีวิตของผู้คนเนี่ยไม่ปกติเพราะชีวิตเขาบางคนเดินไม่ได้นะครับบางคนเดินไม่ได้แล้วบางคนก็ใช้ชีวิตแบบทุกข์ทรมาน นะครับโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยนะครับว่าถ้าเกิดเขาเป็นโรคเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยชีวิตก็น่าสงสารนะครับชีวิตก็น่าสงสารเพราะว่าเขา ไม่ได้มีทางเลือกแล้วต้องสมอยู่กับที่แล้วไปไหนมาไหนก็จะเป็นภาระของผู้อื่นนะครับ ในทางสมุนไพรเราเนี่ยนะครับเราก็มีสมุนไพรอยู่หลายๆตัวนะครับที่เราสามารถนำมาบำบัดหรือรักษาโรคตัวนี้ลงไปได้อย่างที่เรารู้กันดูว่าตัวขมิ้นชันนะครับตัวขมิ้นชันเนี่ยมีสารสำคัญคือสารกลุ่มเคอร์คูมินอยด์สารกลุ่มเคอร์คูมินอยด์เนี่ยมีฤทธิ์ต้านการอักเสบหรือ anti-inflame ที่ดีมากแต่อย่างที่เรารู้เหมือนกันว่าเนื่องจากเคอร์คูมินอยด์เนี่ยเป็นสารที่มีการละลายน้ำได้น้อยมากจนแทบจะไม่ละลายเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ตัวนี้กินเข้าไปหรือมาทาเข้าไปเนี่ยการออกฤทธิ์ต่างๆได้ต่ำจนแทบจะไม่เห็นผลเลย นะครับได้ต่ำจนแทบจะไม่เห็นผลเลยเพราะฉะนั้นในตรงนี้สิ่งที่ตามมาเนี่ยนะก็คือให้ สมุนไพรนี้แทบไม่ได้เกิดผล บริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัดได้วิจัยนะครับจนสามารถทำให้เคอร์คูมินอยด์เนี่ยสามารถละลายน้ำได้ถึง 10,000 เท่ามากกว่าสภาวะปกติแล้วเราได้มีการจดลิขสิทธิ์ตรงนี้ไว้จด patent ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วจากนั้นนอกจากเราทำให้เคอร์คูมินอยด์ของเราที่เรามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถที่เรากินไปปุ๊บเนี่ยมันสามารถ absorb เข้าสู่ร่างกายไปยังต้านยังจุดอักเสบได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับ มีงานวิจัยอีกจำนวนมากมายนะครับได้กล่าวถึงว่าสารสกัดจากจมูกถั่วเหลืองในถั่วเหลืองใน1เม็ดเนี่ยนะครับมันจะมีจมูกอยู่ตรงกลางจมูกถั่วเหลืองตรงนี้นะฮะประโยชน์ของมันก็คือว่ามันจะมีสารกลุ่มไอโซฟลาโวนค่อนข้างสูงเราก็สกัดสารไอโซฟลาโวนตรงนี้มารวมอยู่กับของตัวขมิ้นชันนะครับทำให้ไอโซฟลาโวนตัวนี้มีฤทธิ์ออกฤทธิ์เป็นไฟโตเอสโตรเจนนะครับเพราะไอตัวนี้มันช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกนะครับมีงานวิจัยนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะฮะมีงานวิจัยว่าตัวนี้ไอไฟโตเอสโตรเจนสามารถไปเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกได้อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับ placebo คือคนที่ไม่ได้ใช้ไอตัวไอโซฟลาโวนตัวนี้ลงมานะครับนอกเหนือจากนั้นในผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้เราก็รู้ว่าตัวแมกนีเซียมเนี่ยเป็นสารที่ดีเพราะมันช่วยลดการปวดเกร็งของกล้ามเนื้อแต่ข้อจำกัดของมันคือการดูดซึมเป็นได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นเราจึงเอาตัวแมกนีเซียมตัวนี้นะครับมาทำให้เป็นในรูปของ chelate amino acid แมกนีเซียมก็ทำให้การดูดซึมของแมกนีเซียมตัวนี้มันสามารถดูดซึมได้ดีขึ้นจากองค์ประกอบที่เรามารวมกันทั้งหมดเนี่ยทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราในส่วนของไอเซอร์โคม่าขวดนี้นะครับมันสามารถที่จะลดการอักเสบแล้วก็ทำให้เพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกลดการ ปวดเกร็งของกล้ามเนื้อนำไปสู่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหายจากการป่วยหรือบรรเทาอาการอักเสบเนี่ยได้อย่างเห็นผลในระยะเวลาสั้นนอกเหนือจากนั้นตัวนี้นะครับยังดีต่อผู้ที่รับการผ่าตัด นะผ่าตัดเสร็จปุ๊บไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดบางคนก็ผ่าตัดศัลยกรรมนะฮะอาจจะเป็นทำจมูกหรือเสริมหน้าอกจากมีการทดลองนะครับเอาไปใช้ตัวนี้ไปก็ทำให้แผลผ่าตัดเนี่ยแห้งเร็วขึ้นนะครับเพราะตัวนี้เป็นสารอีกตัวหนึ่งแล้วตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ตัวผมเองเนี่ย กำลังจะนำไปประกวดในงานนวัตกรรมที่ประเทศรัสเซียนะครับที่กรุงมอสโกในวันที่ 27 มีนานี้ แล้วผมก็คาดว่าเราน่าจะได้ชนะเลิศรางวัลเหรียญทองกลับมาอีกหนึ่งรางวัลครับ